เนี่ยค่ะทุกคน สายรุ้งจะตั้งไว้ให้ทุกคนนะคะดู ดูน้ำใกล้ๆเลยนะคะดูใกล้ๆเลยว่า น้ำสองขวดเนี้ย ห้านาทีสายรุ้งจะอัดห้านาทีห้านาทีนะคะ น้ำที่อยู่ในแก้วเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าสายรุ้งปิดฝาสนิททั้งสองขวดเลย แต่บอกไว้ก่อนว่าขวดที่มันไม่อยู่ทรงอย่างขวดเนี้ยค่ะ มันไม่ work มันไม่ค่อย work เนี่ยขวดที่อยู่ทรงอะ work กว่า โอเคไหมงั้นเดี๋ยวเรามาดูงานวิจัยกันสายรุ้งจะไปทำอย่างอื่นรอแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกห้านาทีโอเคปะ คือสายรุ้งอะจะกินข้าวรอระหว่างทำงานวิจัยให้ทุกคนดูค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ เพิ่งจะได้สามนาทีกว่าๆ ทุกคนห้านาทีผ่านไปแล้วค่ะ ไปลุงกินข้าว เรามาดูกันค่ะว่าห้านาทีผ่านไปเป็นยังไงบ้าง ขวดนี้นะคะ บอกเลย เนี่ยค่ะห้านาทีผ่านไป คุณเห็นน้ำที่หยดอยู่ไหม น้ำหยดแค่นี้ห้านาทีผ่านไป ถ้าเราใช้สวดที่ขวดที่มีรูปทรงแข็งแรงอะค่ะ เราต้องเปิดก๊อกนิดนึงเนี่ยค่ะ เปิดก๊อกค่ะ เปิดก๊อกนิดนึง นี่ค่ะ นี่สายรุ้งจะเปิดกล่องนิดนึงทีนี้มาดูขวดนี้ค่ะ ขวดที่มีรูปทรงไม่แข็งแรงนะคะ เห็นไหมห้านาทีผ่านไป นางก็มีน้ำเยอะกว่าอือหือนางมีน้ำเยอะกว่าอันนี้ขวดเนี้ย ขวดเนี้ยเราควรถ้าเราใช้ขวดที่มีรูปทรงบอบบางอย่างเงี้ยค่ะบุบเบี้ยวง่ายอย่างนี้นะ ให้เราปิดฝาให้สนิทไปเลย นางก็ไหลของนางไปเรื่อยอ่ะน่ะเห็นไหม เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนางอาจจะอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์แต่อาจจะไม่ถึงสองสัปดาห์สำหรับขวดไซส์นี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสรุงอาจจะต้องใช้ขวดหลายๆไซส์ในการทำในการที่แบบว่าเวลาเราเสรุงจะไปอัดภาคต่อให้ตอนอยู่สวนอีกทีนึงนะว่าว่าเสรุงอาจจะทำงานจะเอาผลงานชิ้นเนี้ยไปใช้กับต้นไม้ของเราที่เราย้ายไปสวนเห็นปะทีนี้เรามาดูต้นนี้ ต้นนี้นะคะมันเหลือครึ่งขวดเห็นปะ เสรุงอาจจะเปิดเกลียวมันให้แน่นขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึงว่าห้านาทีผ่านไปมันไหลมากน้อยแค่ไหนโอเคปะงั้นเดี๋ยวเรามาเทน้ำออกจากขวดนี้ให้หมดก่อน อ่ะตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วน้ำเหลือครึ่งขวดเหลือตรงนี้เห็นปะ น้ำเหลืออยู่ตรงเนี้ยโอเคปะทีนี้เราจะ มาทำงานวิจัยชิ้นต่อไปด้วยการด้วยการแบบว่าให้น้ำเนี่ยเราจะเปิดก๊อกโอเคปะอ่าเราจะเปิดก๊อกนะคะ นะโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อน ห้านาทีผ่านไปตัวนี้ไหลน้อยมากตัวนี้ไหลพอใช้ได้